ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมวันปราศจากความกลัวครับ อืม มีวันนี้ด้วยนะฮะ <laughs> ก็บอกเป็นวันที่อยากให้ทุกคนลองกล้าที่จะออกจากเซฟโซน นะครับ สิ่งที่น่ากลัวอย่างหนึ่งก็คือความกลัวเขาว่าอย่างนั้น นะครับ เราอาจจะ มีความกลัวอยู่ในหลายเรื่องราวนะครับ กลัวที่จะผิดหวัง กลัวที่จะล้มเหลว กลัวที่จะ ไม่ ทำ เหมือนเขาไม่ดีเท่าเขาอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ ทำให้เกิดความรู้สึกขาดความมั่นใจ ลอง เอ่อ กล้าที่จะทำในบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะไม่เคยทำมาก่อนนะครับ ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ทำไม่เป็นนะฮะ คนที่ประสบความสำเร็จ กว่าจะถึงเส้นชัยเนี่ยนะฮะ ก็ย่อมมีก้าวแรกเสมอ มีก้าวที่หนึ่งเสมอ และก้าวแรกก็อาจจะ พลาดอาจจะมีติดขัดมีอุปสรรคบ้างเป็นธรรมดา ก้าวหนึ่งที่พลาดไปก็คือก้าวใหม่ที่มั่นคง ให้กำลังใจ ทุกๆท่านนะครับ ในการคิดทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน และ เล็งผลแล้วว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ แก่ส่วนรวม นะครับ ตัวเราเองก็มีประโยชน์ด้วยในการเอาชนะความกลัว แล้วก็สิ่งที่เราทำได้นั้นก็จะเป็นประโยชน์แก่คนอีกมากมายนะครับ ชีวิตนี้ก็ต้องเจอเจอเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมชาติ นะครับ กลัวเพื่อที่จะได้ กล้า